สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ลุง Tour Temple Mutelu ก็ได้พามาอีกหนึ่งสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วยังเป็นสถานที่แห่งโบราณสถานนะครับ ณที่นี้คือวัดหนองแพงพวย ตั้งอยู่ในหมู่ที่ 5 ตำบลเนินค้อ อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ อันนี้คืออุโบสถหลังใหม่นะครับ อุโบสถหลังปัจจุบัน ที่หน้าบันเป็นพระพรหมทรงหงส์ซึ่งเป็นศิลปะปูนปั้น ที่มีความสวยงามมากครับ ตอนนี้เรามาชมรอบๆบริเวณและระบบภูมิทัศน์ภายในบริเวณวัดกันก่อนนะครับ ก่อนที่อาจารย์ลุงจะพาไปชมอุโบสถหลังเก่าซึ่งเป็นโบราณสถานในปัจจุบัน ซึ่งอุโบสถหลังนั้น เป็นศิลปะช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ส่วนนี้คืออุโบสถหลังปัจจุบันนะครับ ภายในอุโบสถก็มีบริเวณ ใหญ่พอสมควรครับ ภายในพื้นที่บริเวณวัดก็มีความร่มรื่นดีครับ อยู่ท่ามกลาง สวนป่ายาง ซึ่งในอดีตก่อน พื้นที่แถบนี้ก็เป็น พื้นที่ป่าเก่านะครับ นี่ก็เป็นพัทธเสมา ของอุโบสถหลังใหม่หลังปัจจุบัน ที่หน้าบันก็จะมีพระพรหมทรงหงส์ แล้วก็ ที่หน้าอุโบสถก็จะมี พระพุทธปฏิมากร ปางอุ้มบาทนะครับ ปางประจำวันพุธ ลายปูนปั้นสวยงามมากครับ ซุ้มประตูสวยงามมาก ที่ประตูก็เป็นไม้แกะสลักลงรักปิดทอง ลายกินนอนเทพพนม วิจิตรบรรจงศิลป์เป็นอย่างมาก นี่แหละครับคือความสวยสดงดงาม ความมีเสน่ห์ของลวดลาย จิตรกรรมไทย ซึ่งเป็นที่หลงไหลของชาวต่างชาติเป็นอย่างยิ่ง อากาศร่มรื่นร่มเย็นมากครับ คันทวยก็เป็นลายเทพพนม ช่อง Tour Temple Mutelu ช่องของอาจารย์ลุง ถ้า เป้าหมายหลักคือ จะพาไปเที่ยวสถานธรรมพุทธสถาน ถ้ำธรรมชาติ ถ้าเป็นอยู่ในตัวเมือง ถ้าเลือกได้ก็จะพาไป ถ่ายตามวัดวาอาราม ที่โดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยออกสู่สาธารณะนะครับ จะไม่มีผู้คนพลุกพล่าน แต่ มีจุดที่น่าสนใจ อยู่อย่างเช่น วัดหนองแพงพวยแห่งนี้ ที่พามาเที่ยวมาชมมาศึกษาเชิงอนุรักษ์ วัฒนธรรม นะครับ ก็เป็นโบราณสถาน อีกหนึ่งที่ครับ เดี๋ยวอาจารย์ลุงพาไปชมอุโบสถหลังเก่าครับ ซึ่งอุโบสถหลังเก่านี้สร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2427 นะครับ ช่วง ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ได้ครับ นี่คือด้านข้างที่เห็นอยู่ ในขณะนี้นี่คือด้านข้างของ หลังคาอุโบสถหลังเก่านะครับ มาครับ มาชมความสวยสดงดงามของอุโบสถหลังเก่านี่ครับ อุโบสถหลังนี้ปัจจุบันคือวิหารนะครับ แต่ถ้าในสมัยแต่ก่อนโบราณก็คืออุโบสถ หลังจากที่สร้างอุโบสถหลังใหม่แล้วอุโบสถหลังเก่าโดยส่วนใหญ่ทั่วไปก็จะเป็นฐานะอยู่ใน มีฐานะเป็นวิหารนะครับ แล้วก็อุโบสถหลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโบราณสถาน ซึ่งมีศิลปกรรมในการอนุรักษ์ของเดิมไว้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งสวยงามมากเลยครับสำหรับคนที่ว่าชอบและรักในการศึกษาโบราณสถานพุทธสถาน ที่เป็นโบราณสถาน ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้และควรค่าแก่การมาเที่ยวเยี่ยมชมและศึกษาอีกทั้ง ยังได้มากราบไหว้สิ่งที่เป็นที่ควรกราบไหว้สักการะนมัสการ แต่ของแต่ก่อนเก่ามาแต่โบราณกาลนะครับ อันนี้หน้าบันอุโบสถนะครับ ก็ยังรักษาของเดิมไว้นะครับ เป็นจิตรกรรมของเดิมทั้งหมดทั้งสิ้นครับ ตรงกลางของหน้าบันก็อ่านได้ว่า อยู่ในลักษณะของวงกลมกลีบบัว ซึ่งอ่านได้ว่าข้าพเจ้านายนวลนาง แวว คันธวันพร้อมด้วยทายกทายิกา ได้บริจาคทรัพย์ซ่อมแซมพระอุโบสถ สิ้น 80,000 กว่าบาทนะครับ เมื่อปีพุทธศักราช 2482 นะครับ ที่ได้รับการซ่อมแซมมาครั้งล่าสุด และอนุรักษ์ไว้จนถึงปัจจุบัน ครับ เดี๋ยวอาจารย์ลุงจะพาเข้าไปชมในระยะใกล้นะครับ ก็มีน้องๆสุนัขเจ้าถิ่นประจำอุโบสถเขาทักทายเขาคอยดูแล เป็นของเก่าหมดเลยครับ ประตูประเตอนี่ก็เป็นศิลปกรรมช่วงสมัยรัชกาลที่ 7 ที่ 8 ที่ว่านิยมในลักษณะการสร้างประตูแบบนี้และมีกระจก นี่คือพัทเสมาเดิมนะครับ เสาก็เป็นเสาไม้ เสาไม้โบราณแต่ต้นเดิม กระเบื้องเดิมทุกอย่างเลยครับ หลังคายื่นออกมากระเบื้องเดิม อันนี้คือพัทธเสมาเดิมนะครับ ฐานก็เป็นฐานบัวคว่ำซึ่งเป็นศิลปะนิยมในปีนั้นนะครับ เนี่ยครับพัทธเสมาเดิมครับฐานพัทธเสมาเดิมอิฐมอญก็เป็นอิฐมอญก้อนเก่าซึ่งเป็นลักษณะใหญ่นะครับก้อนใหญ่ทางวัดก็ได้อนุรักษ์ไว้ได้ดีมากครับฝาผนังอุโบสถก็มีร่องรอยแห่งการแตกร้าวเสื่อมโทรมทรุดไปเป็นตามธรรมชาติแห่งกาลเวลานะครับสวยมากครับที่ด้านนี้ก็จะเป็นมีแค่ประตูเดียวส่วนอีกฝั่งหนึ่งมี2ประตูนะครับอ๋อนี่พอเดินมาด้านนี้เห็นชัดเลยครับฝาผนังอุโบสถครับซึ่งก่ออิฐถือปูนอิฐมอญดินดานเก่านะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ เป็นภายใน ภายในวิหารเก่าภายในวิหารนะครับซึ่งปัจจุบันนี้คือวิหาร ก็เท่ากับหน้าวิหารเก่า จะมีสองประตูนะครับ ด้านท้ายวิหารมี เพียงประตูเดียวนี่คือพระประธาน ภายในวิหารนะครับ ซึ่งเข้าไปไม่ได้นะครับ อาจารย์ลุง Tour Temple Mutelu ได้ยื่นกล้องเข้าสอดเข้าไป ใน ผนังวิหารซึ่งชำรุดนะครับจึงถ่ายมาได้ โอ้ ระหว่างถ่ายทำก็มีความรู้สึก ปิติจิตปิติใจแห่งพุทโธแห่งพุทธะเป็นอย่างมากครับ มี พลังงาน แห่งความเย็นเยือก ซึ่งเปล่งออกมาสัมผัสได้ ให้เราเย็นซ่ามซ่าชื่นใจครับ ครับอาจารย์ลุง Tour Temple Mutelu ก็ต้องขอ กล่าวขอบคุณ และขอบใจท่านผู้ชม ผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับทั้งขาประจำและท่านผู้ติดตามซึ่งเข้ามาใหม่ซึ่งได้ มาเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามช่อง Tour Temple Mutelu นะครับ อาจารย์ลุงต้องขอขอบคุณและขอบใจทุกท่านมากครับซึ่งเป็นกำลังใจให้แก่ผู้สูงอายุ ผู้นี้ ซึ่งได้เป็นกำลังใจอย่างมากเลยซึ่งให้ ลุงมีความปิติกายปิติใจมีความสุขใจสุขกายมีแรงใจได้ เดินทางออกไปถ่ายทำให้ได้รับชม กันทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบใจและขอบคุณ อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับขอได้โปรดเมตตากดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ